สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมพามาเบิงควาย ควายเผือกควายงามน้อยนะครับสามตัว ครับพบกันอีกแล้วครับกับเกียรติศักดิ์ พาม่วน channel นะครับ พอดีผมขี่รถผ่านมา อันนี้แม่มันนะครับระวัง <laughs> ผมก็ระวังย่านแม่มันไร นี่ครับ โอ้งามนะครับ คุ้นคุ้น ควายเผือกน้อยนะครับ โอ้ งามนะครับเล่นกล้องพร้อม เนี่ย เอ่อควายเผือกนะครับ หาเบิ้งได้ยากนะครับเอาอันนี้งาม เบิ้งตัวนี้นะครับ เอ่อ อ่าครับ งามนะครับงามนะครับ โอ้นี่นะครับ โอ้งาม ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะครับครับผม อ่า อันนี้ได้จากเดือนแล้วนะครับ
ตัวตัวนี้ตัวนี้ประมาณสองเดือนค่ะ
โอ้ครับ
ตัวเขาขึ้นนั่นสี่เดือนตัวน้อยนั่น เดือนครึ่ง
เป็นลูกควายเผือกเบิดนะครับ
แม่นค่ะเป็นเป็นพ่อดอนแม่ดำ
โอ้
เขา
<coughs> หาเบิ่งได้ยากครับพี่น้อง
ตัวตัวที่ว่าเจ้าชายอยู่นั่นแม่เขายังไม่ขึ้นมา
โอ้เป็นควายดอนนะครับพี่น้องควายดอนควายดอน
เขาจะลั่นกันลงมา ย่างละเดือนย่างละ
โอ้นี่นะครับพี่น้อง หาเบิ่งได้ยากนะครับอันนี้อยู่ชัยภูมิ
ผู้ใดบอกเจ้าจะรู้จัก
ผมขี่รถผ่านมาผมเลยเห็นเลยแวะมานะครับ โอเคนะครับ
เจ้ามาเลี้ยงไว้กันอยู่หรือจังไง
บอนะครับผมมาหาถ่ายคลิปลงเออนี่นะครับ ครับผม
อ๋อเป็นยูทูบเบอร์
ครับผมโอเคครับ สวยงามหาเบิ่งได้ยากนะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะครับโอเคครับฝากไว้แค่นี้นะครับ อันนี้โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ
แล้วพ่อเขาก็ได้เอาออกมามันโสดไง
โอ้โอ้มาแล้ว มาแล้วมาแล้วครับพี่น้อง ครับครับก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับควายควายใหญ่ไหลครับสวัสดีครับ